สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้กลุ่มนักประดิษฐ์อิสระนะครับ คิดนอกกรอบ ให้ดูนะครับ เรามีมอเตอร์ตั้งแต่ 5 รอบ 10 รอบ 20 รอบ 30 รอบ 40 50 รอบ 100 รอบ 150 รอบ 200 รอบนะครับ มาให้ดูกันในวันนี้นะครับ เราจะมาดูทดสอบ ระบบเกียร์นะครับ ว่าเขาหมุนความเร็ว แต่ละรอบเป็นยังไงนะครับ เพื่อเป็นไกด์ในการเอาไปทำงานนักประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น 5 รอบนะครับ 5 รอบต่อนาทีดูการหมุนนะครับ 5 รอบต่อนาที นี่นะครับ ผ่านไป 1 รอบนะครับ 5 รอบต่อนาทีก็คือ 60 วินาทีนะครับ จะหมุน 5 รอบ เดี๋ยวเราไปดู 10 รอบนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็น 10 รอบนะครับ 10 รอบต่อนาทีนะครับเดี๋ยวเราลองนับดูนะครับ นี่นะครับ หมุน 1 รอบ ก็จะเร็วกว่า 5 รอบ 1 เท่านะครับนี่ 10 รอบนะครับต่อนาทีนะครับ ตัวนี้เป็น 20 รอบต่อนาทีนะครับ 15 รอบไม่มี มี 20 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ก็กำลังก็จะน้อยลงมาอีกนิดนึงนะครับ 20 รอบต่อนาทีนะครับ ก็จะเร็วกว่า 10 รอบต่อนาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวนี้เราก็มาดู 30 รอบต่อนาทีนะครับ 1 นาทีหมุน 30 รอบนะครับ 1 นาทีหมุน 30 รอบ นะครับ ตัวนี้ความเร็ว 30 รอบต่อนาที เดี๋ยวเราไปดู 50 รอบนะครับครับ 50 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ ก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ เรามาดูเพื่อให้ท่านเอาไปใช้งานนะครับ ว่าเราจะใช้ขนาดไหนนี่ 50 รอบต่อนาที เดี๋ยวเราไปดูขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เป็นที่ 100 รอบต่อนาทีนะครับ ครับตัวนี้ก็100 รอบต่อนาทีนะครับ 100 รอบต่อนาทีความเร็วก็มองตามไม่ทันเลยครับ 1 2 3นี่นะครับ รอบต่อนาทีต่อไปก็150 รอบต่อนาทีนะครับ ครับตัวนี้เราก็มาดู 150 รอบต่อนาทีครับ 150 รอบต่อนาทีนะครับ วงรอบนี่ก็คือ 7 นิ้วนะครับ ความเร็ว100 รอบ 150 รอบต่อนาที เดี๋ยวเราไปดู 200 รอบนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็น 200 รอบต่อนาทีนะครับ มองไม่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้ นับเสียงเอาก็ได้นะครับ200รอบต่อนาทีนะครับ ที่เรามาให้ท่านดูนี่ก็เพื่อเป็นไกด์นำทางนะครับ เพื่อให้ท่านได้รู้ว่าความเร็วขนาดนี้ประมาณนี้ท่านจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ การที่จะใช้ทำอะไรท่านก็ต้องดูของจริงนะครับ เพราะว่าเวลาเราสั่งไป ท่านก็จะไม่รู้นะครับ เพราะว่าเรา ไม่มีตัวเทียบนะครับ ตรงนี้เราก็มาเทียบให้ดูนะครับ ตั้งแต่5รอบ 10รอบ20รอบ50รอบ100รอบแล้วก็150 200รอบนะครับ ให้ดูนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ขนาดเล็กนะครับ เราก็ยังมี400รอบมี400รอบ600รอบ1,000รอบนะครับ ตรงนั้นเราก็มีอยู่ในคลิปก่อนๆที่ลงไว้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่คิดว่าวิดีโอเหล่านี้มีประโยชน์ก็ให้กด ติดตามแล้วก็กด กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ